เอ๋
ชะโอครับพี่โบ
โอ้โห ไม่น่าเชื่ออาจารย์เล่นกับผมด้วยคือผมแอบเหล่อาจารย์อยู่คนอะไรอ่ะดูเหล่ท่องหล่อเท่มากเลยอาจารย์
คือพี่โบปกติเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่ยอมออกกล้องพร้อมกับคนที่หล่อกว่าผมนะ
โอ้โหอาจารย์ก็พูดเกินไปครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเรากลับมาอยู่กับ Eco So Cool ในวันนี้ EP ที่ 4 แล้วนะครับยังอยู่กับผมนะครับโบธนากรคนดีคนเดิมนะครับแต่วันนี้ผมไม่เหงาอีกต่อไปนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์เก่งภูวนัย วรรณสอนนะครับเจ้าของเพจ Admission Premium คือเป็นคนครูที่เกี่ยวข้องกับวงการศึกษาด้วยเนาะงั้นถามอาจารย์เก่งนิดนึงดีกว่านะครับว่าเทรนด์เกี่ยวกับความเป็น
ครับผมครับ
Eco หรือว่าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในวงการศึกษาตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์เก่ง
ครับ ก็ด้วยกระแสโลกนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจมันจะดีแค่ไหนถ้าโลกเราไม่น่าอยู่เนี่ยผมว่ามันก็
มันก็ไม่สนุกแล้วเนาะมันน่าเบื่อ
ใช่ครับใช่ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่วงการไหนโดยเฉพาะวงการการศึกษาซึ่ง
ครับ
เราถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ผู้คนนะครับฉะนั้นกระแส eco เนี่ยเราจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเป็นคนผู้นำเทรนด์เลยฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเนาะ
ครับ
แล้วอย่าไปคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบโหดูแก่ดูเชยนี่คือมันเป็นเทรนด์ที่ทันสมัยที่สุดแล้วในยุคนี้
มันคือกระแสโลกเลยครับผมบอกเลยครับ
มันคือกระแสโลกอันนี้เรื่องจริงเลยนะฮะเรียกว่าดูเท่ดูคูลนะครับจากภายในสู่ภายนอกจริงงั้นดีเลยฮะอาจารย์ครับงั้นเรามาพูดถึงเทรนด์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับการเรียนในตอนนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์เก่งบอกคือมาแรงมาก
ครับ
ทุกคนให้ความสนใจกันมากนะครับงั้นผมมีโครงการดีๆนะครับที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้อาจารย์เนี่ยได้ลองศึกษาอีกหนึ่งโครงการด้วยครับนั่นก็คือ Eco School นะครับที่น้องๆในโรงเรียนระดับทั้งประถมและก็มัธยมศึกษานะครับลงมือทำลงมือศึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกันอย่างจริงจังนะครับและเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโครงการ Eco School ทั้ง2โรงเรียนที่ว่าเนี่ยเราได้ไปทำอะไรอย่างไรกันบ้างเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ให้ทีมงานติดต่อไปที่ท่านผอ.เลยแล้วกันเรามาเริ่มที่ระดับประถมกันก่อนนะอาจารย์เก่งนะไปกันที่โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามท่านผอ.เกี่ยวกับผลตอบรับที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนนะครับที่ได้จัดโครงการ Eco School หน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
นักเรียนมีความรับผิดชอบทั้งงานของตนเอง งานส่วนรวมมากขึ้น นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เข้าใจปัญหา วิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง กล้าตัดสินใจในการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลมากขึ้น กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิม หันมาใช้ทรัพยากรอย่างเห็นคุณค่า มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง รู้จักประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด รวมถึงการผลิตและการบริโภคที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับโอ้โห สุดยอดเลย
ไม่ธรรมดาสุดยอดจริงครับ
นะครับผมมีอีกคำถามพี่โบ
เชิญเลยครับอาจารย์เก่ง
นะครับผอ.ครับแนวทางในการจัดโครงการนี้ครับผอ.ครับเรื่องของ Eco School ตรงนี้เนี่ยครับจนโรงเรียนได้รับ Green Citizen เนี่ยนะครับผอ.ทำยังไงบ้างครับผอ.ครับ
โรงเรียนของเรามีการดำเนินการโรงเรียน Eco School ตามภารกิจ 4 ประการของโรงเรียน Eco School โดยจะนำเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าสู่การดำเนินงานของโรงเรียนในทุกๆด้าน ตั้งแต่นโยบาย การจัดการเรียนรู้ หลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งในส่วนที่เราเน้นมากคือการจัดการความรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา เรามีหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาที่จัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การจัดการเรียนรู้ตามระดับพัฒนาการของการเรียนรู้ คือเด็กเล็กๆให้มีการจัดการเรียนที่ง่ายๆ ใกล้ตัว และเพิ่มความยากซับซ้อนขึ้นในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัตินอกห้องเรียน สอดแทรกเกม เพลง เล้าความสนใจของนักเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน หรือในชุมชนเป็นฐาน ให้มีการสำรวจการเรียนรู้สภาพแวดล้อม ลักษณะกายภาพ ชีวภาพ การใช้ประโยชน์ทรัพยากรต่างๆในโรงเรียน เรียนรู้ถึงผลกระทบของการใช้ประโยชน์จนทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้เด็กได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มตามความสนใจ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ส่งเสริมให้รวมกลุ่มกันแก้ปัญหาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวในกระบวนการ 7 Step แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สามารถทำได้ตามความสามารถและความเหมาะสมกับวัยของนักเรียน ส่วนด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน เช่นการจัดการขยะ การจัดการทรัพยากรด้านอื่นๆ จะมีการดำเนินการของกลุ่มนักเรียนแกนนำที่ประกอบไปด้วย นักเรียนรุ่นพี่ นักเรียนรุ่นน้องทำงานร่วมกัน เรามีการถ่ายทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ทำให้เกิดความยั่งยืนต่อเนื่องค่ะ
และนี่ก็คือมุมมองของผู้บริหารที่นำโรงเรียนวัดทุ่งคอกนะครับสุวรรณสาธุกิจเข้าร่วมโครงการ Eco School ต้องบอกว่า in trend มากนะอาจารย์เก่ง
ครับ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของกระแส Green หรือ Eco นะครับมันเป็นกระแสโลกนะครับโรงงานทั่วโลกจำเป็นต้องเข้ามานะครับบริหารจำเป็นเลยฮะแล้วก็กระแสนี้เนี่ยใครจะเรียนจบหลังจากนี้ไป
ครับ จำเป็นเลยนะอันเนี้ยฮะ ครับ
ต้องมีความรู้เรื่องนี้ครับ
ถูกและผมว่ามันเป็นเหมือนกับความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่ง
ครับ ครับ
ทุกๆคนคาดหวังกันแล้วนะอาจารย์นะถือว่าเป็นโครงการดีๆมากเลยนะคุณผู้ชมครับนอกจากที่จะเป็นการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้น่าอยู่แล้วนะครับยังสามารถที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้มีกิจกรรมได้ทำนะครับแล้วก็ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียนอีกด้วยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของ
ครับ
Eco School อีกหนึ่งโรงเรียนครับแต่อันนี้จะเป็นเด็กโตแล้วอาจารย์เก่งจะเป็นเด็กในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับเราไปที่โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันดีกว่าผอ.อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ อืมครับ
ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับครับ
ขออนุญาตถามผอ.เลยนะครับว่าการจัดการระบบในการบริหารโรงเรียนนะฮะในโครงการของ Eco School ระดับเด็กโตหรือว่าชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับการจัดระบบของเรียนจะมีด้วยกัน2ระบบนะครับ ระบบแรกคือระบบการจัดระบบโครงสร้างการบริหารสถานศึกษานะครับ ระบบที่2จะเป็นระบบของโครงสร้างเวลาเรียนรายวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับ ในระบบแรกก่อนโรงเรียนจะจัด หน่วยขึ้นมาก็คือหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับ โดยกำหนดคณะกรรมการดูแลมีหัวหน้างานสิ่งแวดล้อมศึกษาดูแลรับผิดชอบโดยตรงนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่มีความสำคัญที่ขับเคลื่อนนะครับโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาหรือ Eco School นะครับทำงานบูรณาการร่วมกับฝ่ายต่างๆทั้งหมด 4 ฝ่ายด้วยกันทำให้การบริหารงานนั้นง่ายขึ้นกับการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษานะครับ ระบบที่2เป็นระบบโครงสร้างเวลาเรียนนะครับนั่นหมายความว่า นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายจะมีเรียนวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับโดยเฉพาะอยู่ในกลุ่มของรายวิชาเพิ่มเติมมีการตัดสินผลการเรียนเด็กๆจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของกระบวนการวิเคราะห์วางแผนการกำหนดการต่างๆจนกระทั่งเด็กๆสามารถที่จะออกสู่ชุมชนได้ครับ
โอ้พี่โบไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้นะผอมีคำถามผอครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
Green Citizen นี่ครับที่ได้รับนี่นะฮะเพราะว่าโรงเรียนเราได้จัดโครงการ Eco School แนวทางยังไงบ้างฮะผอครับ
ในลำดับแรกนะครับในส่วนของโครงสร้างรายวิชาที่เด็กๆได้เรียนนะครับก็จะเป็นกระบวนการที่เด็กๆสามารถใช้แหล่งเรียนรู้จากภายนอกโรงเรียนเป็นสถานที่เรียนเป็นห้องเรียนนอกโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะแหล่งเรียนรู้ชุมชนชายทะเลแหล่งเรียนรู้ชุมชนสมอเรียงซึ่งมีแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีการวางแผนวิเคราะห์แก้ปัญหาโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะครับเรามีปราชญ์ชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเป็นครูทำให้เด็กๆมีความเข้าใจรักถิ่นฐานแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการแก้ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับทำให้เด็กมีความ ตระหนักดีในส่วนของสิ่งแวดล้อมศึกษาครับ
โอเคครับ ขอบคุณท่านผอ.จากทั้งสองโรงเรียนมากเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันและก็แนะแนวทางในการเข้าร่วมโครงการ Eco School ในครั้งนี้ด้วย เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เก่งสุดยอดไหมฮะ
บอกเลยว่าโรงเรียนเรานี่ผมไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นความหวังของทั้งประเทศและโลกด้วยว่าเราจะได้อยู่บนโลกนี้แบบ
ครับ
happy แบบ green แบบ
ใช่
eco
อยู่แบบรักโลกจริงๆอ่ะปลูกฝังตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นชั้นประถมศึกษาหรือว่าชั้นมัธยมศึกษา
ใช่ใช่ครับใช่
นี่คือการบ่มเพาะให้เด็กๆเขามีวินัยจริงๆแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ ครับ
โครงการนี้นะครับเกิดผลสำเร็จนะครับจากหลายๆโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคุณผู้ชมครับ ต่อไปเนี่ยผมว่าเราไปดูต้นกล้าเล็กๆของเราบ้างดีกว่านะครับ ว่ารอยยิ้มของน้องๆเนี่ยจากการทำโครงการนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปคุยกับน้องๆกันดีกว่าครับ อ่ะตอนนี้น้องๆมาแล้วนะครับโยโย่สวัสดีน้องๆโห คือพอบอกโยโย่นี่รู้เลยว่าเราแก่นะฮะ คืออยากจะทำให้มันดูเข้ากับวัยน้องๆ คือ hello คืออยากจะรู้ไม่ใช่หรอกถามน้องๆหน่อย ผมกับอาจารย์เก่งเนี่ยอยากจะรู้ว่าความเข้าใจของน้องๆที่มีต่อตัวโครงการ Eco School เนี่ยน้องๆรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
เนาะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้มาสัมผัสสิ่งแวดล้อมและอากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็เย็นสบาย แล้วก็ครูมีกิจกรรมให้เล่นด้วยค่ะ รู้สึกผ่อนคลายค่ะ
เพราะหนูจะได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและที่บ้านด้วยค่ะ
โอ้คุณโบน้องๆสุดยอดเลยคุณโบนะครับ
สุดยอดมากคือความคิดความอ่านเขาดูโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะอาจารย์เก่ง
สุดยอดเลยผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามน้องมากเลยก็คือว่าหลังจากที่น้องได้ร่วมโครงการแล้วเนี่ยนะครับมุมมองของน้องในการอยู่กับสิ่งแวดล้อมมันต่างไปจากเดิมยังไงบ้างครับ
เชิญเลยครับอาจารย์เก่ง
ค่ะก็หลังจากที่พวกเรานะคะได้เข้าร่วมโครงการ Eco School นะคะ พวกเราก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่พวกเรานะคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ และเราเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ ที่ได้ไปสำรวจในชุมชนแล้วเนี่ยเห็นว่าคนในชุมชนมีพัฒนาการในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะฮะ นี่คือความรู้สึกและมันเป็นรอยยิ้มที่เกิดจากน้องๆ
ครับ
นักเรียนที่เขาได้ลงมือทำจริงๆอ่ะ
ครับ
ของแบบนี้ถ้าไม่ลงมือทำผมว่ามันจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นรอยยิ้มที่รับรู้ได้ถึงการสำนึกรักสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้องๆ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านผอ.ทุกท่านเลยนะครับ เห็นไหมครับอาจารย์เก่งครับ ว่าเด็กสมัยนี้เขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมขนาดไหนสมกับเทรนด์ที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบันนี้จริงๆอาจารย์เก่ง
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับผม
ครับจากทั้ง 4 ตอนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ ผมกราบนะครับ ขอบพระคุณท่านวิทยากร แขกรับเชิญอาจารย์ และก็น้องๆที่ร่วมความเท่กับเราในครั้งนี้นะอาจารย์เก่งนะเพราะเราสองคนก็เท่กันอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
หากอาจารย์ท่านใดหรือว่าโรงเรียนไหนสนใจอยากเข้าร่วมโครงการ Eco School นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าร่วมโครงการกันเลยดีกว่าครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปได้เลยที่นี่ ecoschool.deqp.go.th นะครับและอีกหนึ่งช่องทางครับอาจารย์เก่งอันนี้ง่ายมากใน
ครับ
Facebook ของเราครับ Thailand Eco School เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์สุดเท่ของผมมากๆอาจารย์เก่งขอบคุณมากเลยครับ
ครับคุณพี่โบเช่นกันครับ
อาจารย์เก่งมีอะไรอยากทิ้งท้ายหน่อยไหม
ก็อย่างที่บอกครับว่าแม้ว่า เราจะอยู่กับเขาเรียกว่าอยู่กับโลกที่เป็นวัตถุ
ครับ
มากมายแค่ไหนอย่าลืมสิ่งที่สำคัญมากครับเราต้องรักโลกใบนี้ด้วย
ครับ จริงเลยครับวันนี้นะครับหมดเวลาของโบและก็อาจารย์เก่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเรากันด้วยนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ครับ ครับ
Subscribe หรือว่ากระดิ่งแจ้งเตือนกันได้มีข่าวสารอะไรคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันไปนะครับวันนี้โบกับอาจารย์เก่งต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เก่งครับ
สวัสดีครับโบครับ
จากรอยยิ้มของเด็กๆทำให้มุมมองในการรักสิ่งแวดล้อมของผมเปลี่ยนไปเรามาเริ่มต้นไปด้วยกันดีกว่าครับในชีวิตจริงไม่มีฮีโร่คนใดที่จะมาช่วยกู้โลกของเราได้เหมือนการ์ตูน แต่ในความเป็นจริง ก็มีแค่คนธรรมดาอย่างเรานี่แหละที่จะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อปกป้องโลกของเราได้ อย่าลืมดูแลโลกของเรากันนะครับ
และนี่ก็คือความสุขความภาคภูมิใจของโครงการโรงเรียน Eco School โรงเรียนที่บ่มเพาะความเป็น Green Citizen ที่พวกเราชาวกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ล้วนตั้งใจที่จะจุดประกายให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา มีความสำคัญต่อโรงเรียน ต่อเด็กนักเรียนมากขนาดไหน เราต้องการที่จะปลูกฝัง เด็กนักเรียนของเราตั้งแต่ยังเล็ก ให้มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางที่ถูกต้อง เพื่อนักเรียนของเราจะได้นำความรู้ในลักษณะของ Whole School Approach ไปปรับใช้ในบ้าน ในชุมชน และสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น มาร่วมโครงการกับเรา Eco School Eco So Cool.